ว run ไปจ้า โอ้โห รอบนี้มีวี่แววว่าซุปเปอร์จะมาใช่ไหม เลย mega ไปทีจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เมียสุไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อ
Say hi I love you <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับเมียสุลต่าน channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาอยู่ในหน้าเกมใหม่ล่าสุดอีกแล้วค่ะ Wild Coaster นะคะ โอ้โห จะน่าเล่นขนาดไหนไปดูกันเลย วันนี้นะคะเมียสุขอนำทุนมาน้อยๆนะคะ ทุน 30 บาทนะคะทุกคนค่ะ จะมาทำเทคนิคทุนน้อยให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ผลพลอยได้นะจ๊ะ ได้ทั้งสูตรได้ทั้ง รีวิวเกมนะจ๊ะ ไปดูกันเลย ต่อตั้ง bet ต่ำสุดนะคะ bet 1 บาท auto 30 รอบนะคะ นี่คือเทคนิคทุนน้อยของเมียสูนะคะ ไปดูกันเลย แอบตั้งฟาสเนี่ย โอ้โห เกมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทาง pg slot เขาได้อัปเดตมา ว้าวว้าว ห้าห่อโอ้โห รางวัล bonus แตกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ปั่นไม่กี่รอบนะคะ โอ้โห bet 1 บาทนะ ปังอยู่ ทีมเกมน่ารักสดใสมากๆ <laughs> จ้าโอ้โห ทุกคนค่ะ ทุน 30 บาท ตอนนี้กำไรมีมาให้เห็นแล้วนะ เฮ้ อะไรเนี่ย Wild Coaster TY ฟีเจอร์ก็จะงงนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกนะคะ เกมนี้ โอ้โห bonus แตกค่ะ มามะ ถือว่าได้อยู่นะ มาค่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทีมเกมคล้ายๆแบบทีมพวกสวนสนุกหรือเปล่า เครื่องเล่นของสวนสนุกอะไรประมาณเนี้ย อือฮึ อือฮึ อือหือ คนทุนน้อยก็เล่นได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเกมนี้เริ่มต้น bet เพียง 1 บาทเท่านั้นจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ฟีเจอร์อะไรเนี่ย โอ้ bonus แตกค่ะ ว้าวว้าว ขอซุปเปอร์สักที อือหือ ยังไม่มา เดี๋ยวต้องมาแหละ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ได้เข้า free game หรือเปล่านะ โอ้โห จริงๆด้วยค่ะทุกคนค่ะ 10 การหมุนฟรี โอ้โห Scatter อ๋อ Scatter มา 3 ตัว Hello อีก 5 รอบนะคะทุกคนค่ะ free spin ของเรา ขอบวกหนักๆ ขอบวกหนักๆสักที หมั่นเขี้ยว อยากจะเล่น bet ละ100จะแย่ แต่ว่าติดที่ทุน 30อะดิ <laughs> โอ้โห มาจ้า มาจ้า โอ้โห รางวัลรวม 10 การหมุนฟรีนะคะ 15 บาท 75 สตางค์ ใน bet 1 บาทก็ถือว่าปังแล้วนะคะทุกคนค่ะ ได้ขนาดนี้ bet 1 บาท bet ต่ำๆ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคทุนน้อยนะคะ เป็นการเพิ่มทุนของเราก่อนนะคะ หลังจากนี้ทุกคนจะขยับ bet เท่าไหร่ก็ตามใจเลยนะคะ อันนี้เป็นการเพิ่มกำไรให้เราก่อน เขาเรียกว่าการต่อยอดทุนอะ เพราะว่าทุนเราน้อยๆเราก็ค่อยๆปั้นอะ มาแล้วจ้า รางวัล bonus ของเรา รันไปจ้า โอ้โห รอบนี้มีวี่แววว่าซูเปอร์จะมาใช่ไหม เลย mega ไปทีจ้า โอ้โห มาจริงค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ยั่วสุด ลันลันลัน 68 บาท 50 สตางค์นะคะ ใน bet 1 บาท สุดปังอลังเวอร์และ อีก 9 รอบอะนะ 3Y Coaster น่าจะ ขอเข้า free game อีกสักรอบก่อนจบได้ไหม <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวรอบหน้าจะมา bet หนักๆในเกมนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ กดติดตามไปได้เลย โอ้โห จบลงไปแล้วจ้า สำหรับเทคนิคปั้นทุนของเรานะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะ จากทุน 30 บาทนะ ตอนนี้ขยับมาเป็น 180 บาทนะ หลังจากนี้ทุกคนจะตั้ง bet เท่าไหร่ก็ตามใจเลยค่ะ bet 5 บาท 10 บาท จัดเต็มได้โหลด โอเค สำเร็จนะคะ challenge นี้ถือว่าผ่านนะคะทุกคนค่ะ โอเคทำตามกันได้นะคะ เทคนิคทุนน้อย bet 1 บาทตั้ง auto ตามทุนเลยค่ะ 30 รอบนะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ของทางค่าย pg slot นะคะ เพิ่งอัปเดตใหม่สดๆร้อนๆเลยจ้า หาเล่นตามกันได้แล้วนะ เดี๋ยวเมียสุทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้บนเมนต์แรกนะจ๊ะ ก่อนจากไปเหมือนเดิมค่ะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เมียสุด้วยนะคะ รับรองว่านำเทคนิคทุนน้อยนี้ไปปั้นทุนได้แบบนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอัตราการชนะวิจัยมาแล้ว 98% เลยค่ะทุกคนค่ะทำตามกันได้แล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวน่าจะมี EP ที่ 2 แน่นอนนะคะสำหรับ bet 1 บาท 30 รอบนะจ๊ะ บ๊ายบาย